เสียดายดอกนี่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่เลย ดอกใหญ่งามๆ เลยพี่น้องเนี่ย โอ้ คักอีหลีนี่ เน่าถิ่มเบิดเลยแถวนี้
โอ้ งามอีหลี โอ้ อันนี้บานแล้วพี่น้องเอ้ย อันนั้นบ่ได้เนาะ เอาไว้ ปกไว้คือเก่า จุ่มๆ งามๆ เลยพ่อนี่ โอ้ ก้นขึ้นมาทางดินเลย มันติดกัน เห็นไหม หักออกพี่น้องเอ้ย เอาแต่ดอกเห็ด เห็ดเฟืองก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เอาหญ้ามาใส่แน่นแน่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงปลาดุกปลาเข็งพี่น้อง พอได้กินเนาะ พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ่ได้ค้ำได้ขายก็พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็สิมาเก็บเห็ดเฟืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดเฟืองเมื่อวานนี้เก็บฝนตกบ่ได้เปิดเบิดเนาะ มื้อนี้สิมาเก็บเมือบ้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้สิเข้านอนบ้านเนาะ เพราะว่าพ่อเฒ่าเพิ่นมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิมาค่ำๆ เลยเนาะ บ่าวจรก็เกือเป็ดเกือไก่ ไล่งัวเข้าคอก เกือหมาก็สิเข้าไปนอนบ้านพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเข้าก็สิมาเก็บเห็ดเฟืองก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดเฟืองเมือ อ้าย ดื้อขนาดนี้ เมือปะหมาน้อยแล้วนี่ อย่าดื้อ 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 ป๊าด นี่กำลัง เอ้ย สีหมอก เบิ่ง หมุ่นเบิดเลยเห็ดนี่ กำลังจุ่มๆ เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ นี่นะพี่น้อง เห็ด ป๊าด แต่กำลังจุ่มๆ เลยนี่ มื้อเช้านี่บ่ได้เปิดเบิ่งเนาะนี่ หลายดอกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองจอมดำ ถ้าเปิดเบิ่งก็สิมีหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ว่านี่บ่าวจรเก็บพอแต่จี่ป่นเนาะ เดี๋ยวสิหาเปิดเบิ่งพี่น้องเอ้ย เปิดเบิ่ง หารอบๆ เนาะ ทางหน้ามือบ่าวจรเก็บบ่ได้มีไผเปิดเบิ่งพี่น้องเอ้ย บานมากหลายๆ เนาะ เป็นจุ่ม เป็นหยุ่มบักใหญ่เลย เดี๋ยวจะหาเปิดเบิ่งบ่อนใดเคยออกเนาะ เดี๋ยวเก็บมาอยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าด มีแต่ดอกจุ่มๆ จอนเอางัวมาผูกใส่วันนี้เนาะ บางดอกมันโผล่ขึ้นมาก็งัวกินนำ คิดว่าสิบ่ออกเด้อ แถวนี้ออกเสยเด้อ เพราะมันมีเสื้อเก่าอยู่บ่อนนี้พี่น้องเอ้ย ปีกายนี่เฟืองมัน กองเฟืองมันบ่ได้ไปไกลเนาะ ดอกจุ่มๆ งามๆ แม่นเหยียบแล้วบ่จัก ป๊าด พี่น้องนี่ ปกไว้ก่อน นี่พี่น้องเอ้ย ได้หลายดอก ได้หลายดอกเติบเนาะ เดี๋ยวหาเปิดเบิ่งอีกก่อน เปิดเบิ่งบนแถวเคยเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เผื่อมันออกรอบสองเนาะ ป๊าด เถอะพี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่จุ่มๆ เลยนี่ ป๊าด นี่เนาะ พวกเฟืองจอมดำ ที่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง พอแล้ว พี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ป๊าด เถอะ นี่ฮอดขี้เข็บ ตีขี้เข็บบ่ตอด โอ้ย เหยียบแล้วบ่จัก แม่นอีหลีพี่น้อง ป๊าด เต็มตีนเลย นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ป๊าด ไข่มัน เมื่อวานนี่ก็จี้ป่นพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกิน ได้เก็บเห็ดเฟืองมาจี้ป่นเนาะ แต่อยากแกงใส่นั่นเด้เนาะ เฮ็ดต้มยำกินพี่น้องเอ้ย ต้มยำกินคือสิแซ่บ มีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยนี่ เดี๋ยวเก็บเห็ดเฟืองแล้วจะไปหาเกลือปลาพี่น้อง เกลือแต่เป็ดแต่ไก่เนาะ เป็ดไก่เกลือแล้วแล้วยังแต่ปลา เกลือปลากับเกลือหมาไล่งัวเข้าคอกกับซิเมื่อเลยพี่น้องบ่าวจรกะ มานอนนาได้3 คืนเนาะ มานอนเปลี่ยนนาพ่อเฒ่าเพิ่นเพิ่นไป เพิ่นมือบ้านไปเวียกเพิ่น มากับค่ำๆหมดเลยเพิ่นให้ เกลือเป็ดเกลือไก่ผูกงัวผูกหยังแล้วกับเมื่อเลยเพิ่นว่า โอ้ นี่สิเป็นไข่น้อยมันพี่น้อย เดี๋ยวจังปกไว้ให้มันใหญ่เนาะจังมาเก็บ งัวน้อยก็ฮ้องหาแม่ ใส่ต้มยำไก่ก็คือสิแซ่บพี่น้องเห็ดเฟืองนี่ อันนี้กำลังเป็นไข่ ไข่จุ่มๆเลยพี่น้องนี่เนาะกำลังเป็นไข่น้อยๆสำเห็ดเพาะนี่ นี่วันนี้เพ้อแต่ไข่น้อยๆจิ้มๆกันเลยนี่เนาะ เอาแต่โตใหญ่ๆพี่น้อง หาเรื่องแต่ไข่ใหญ่ๆ แถวนี้มีแต่ไข่น้อยๆพี่น้องเนาะ โอ้ทางพุ่นกัน พกไว้คือเก่าพี่น้องเดี๋ยวไก่มาเขี่ย ช่วงนี้ก็พอได้กินอยู่เห็ดเฟืองกะ มาเบิ่งบนนี้พี่น้อย แต่ปลุปลูอยู่พี่น้องนี่ โอ้ ดอกเบิ่งใหญ่เลย บนบ่จอนเก็บเอามือนั่นแหละพี่น้องป้านี่เนาะไข่ ไข่กำลังน้อยๆนะ อ๋อพี่น้องนี่เนาะ โอ้ว้าว พี่น้องเดี๋ยวเปิดเบิ่งเรื่อยๆ เปิดมาทางนี้เดี๋ยวป้าดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้หักซ้ำ โอ้เปิดแห้งโพด ป้า บนบ่จรเก็บเอามื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นใหม่เนาะนี่เนาะ ดอกจูม ชุมดอกบานก็เน่าที่หมดเลยพี่น้องนี่ อ๋อ พี่น้องทางนี้ โอ้ แสดงว่าบ่อนนี่บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เน่าทิ่มเบิดเลยนี่ อ๋อ แต่เห็ดเฟืองดอกใหญ่ๆ เน่าทิ่มบานทิ่มเบิดเลย สิได้แต่ดอกจูมนะพี่น้องเอ้ย พู้นนะ โอ้ ป๊าด ผู้ดอกผู้ มาคาบมาแห่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวบักใหญ่เลยนี่ มาน้อยดื้อเด้นี่ มาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บเห็ดเฟืองก่อน โอ้ กระดอกสูงๆ งามๆ เสียดายดอกนี่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่เลย ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้องเนี่ย โอ้ คักอีหลีนี่ เน่าทิ่มเบิดเลยแถวนี้ โอ้ มีไข่น้อยด้วยนี่ ดอกปานเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ไปใส่ต้มยำ ดอกนี้ฮัก สิได้ดอกนี้พี่น้องเอ้ย จุ่มๆ เลยนี่ ดอกฮักเนาะ ปืดแห้งโพดบ่เห็นนี่ งามมาเลย สีหมอกเบิ่ง เห็ดมุ่นหมดเลยนี่ โอ้ งามหมดเลย โอ้ อันนี้บานแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เนาะ เอาไว้ ปกไว้คือเก่า ให้มันเน่าใส่เฟือง แต่ดอกจุ่มๆ กับไข่ ไข่ก็ใหญ่เลย ก็แต่ โอ้ย โอ้ เลือกเอาแต่ไข่ใหญ่ๆ พี่น้อง ไข่น้อย เดี๋ยวปกไว้ก่อน เอาไว้ให้มันใหญ่เนาะ นี่ ไข่ ป้า อันนี้จุ่มๆ เลยนี่ จุ่มๆ งามๆ เลย โอ้ ก้นขึ้นมาทางดินเลย มันติดกัน เห็นไหม หักออกพี่น้อง เอาแต่ดอกเห็ด โอ้ ดอกใหญ่เลยนี่ พี่น้อง ก็จี่ป่นสองดอกก็อิ่มแล้วนี่ อันนี้เอาไว้คือเก่าพี่น้อง เอาไว้ให้ออกเชื้อ อ๋อ แต่ดอกจูมสองดอกนี่ เห็ดเฟืองก็มี เห็ดเฟืองขาวแล้วก็เห็ดเฟืองดำพี่น้องเอ้ย เห็ดเฟืองดำนี่สิดอกใหญ่แน่เนาะ อันนี้สิเป็นเห็ดเฟืองดำ ที่ดอกใหญ่ๆ เป็นเห็ดเฟืองดำ เห็ดเฟืองขาวดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด เดี๋ยวเมื่อให้สาวพรเพิ่นล้างเนาะ ได้หลายเติบ โอ้ นี่ ส่ำนี้ก็ โอ้ แกงกินได้บาดหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้สิเป็นไข่น้อยพี่น้อง เดี๋ยวปกไว้ก่อนเนาะ ไข่มัน เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพกไว้ก่อน ยังเปิดเบิ่งบ่ทั่วซ้ำเนาะ ค่ำแล้ว ต้องไปหาเกือปลาก่อน พกไว้ยันไก่เขี่ย ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ยังเปิดเบิ่งบ่คักซ้ำเนาะ เปิดเบิ่งแต่นี่นะพี่น้อง รอบๆ นี่เนาะ เปิดเบิ่งแต่ขอบนี่ ทางหน้าบ่ได้เปิดเบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าออกขยะอยู่บ่จักเนาะ เห็ดเฟืองก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทางนี้สิเป็นปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยบ่าวจรหมักไว้เนาะ อันนี้เริ่มสิเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หลายมื้อเลยเนาะ อันนี้เนาะ ได้อยู่ประมาณ ได้แล้วบ่ 10 มื้อเนาะ ทางอ้ายเพิ่นว่าประมาณ 15 มื้อจังเป็นเพิ่นว่า อันนี้ได้สูตรมาแต่บ่าวไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวไทยที่บ่าวจรเคยไปหาเพิ่นเนาะ เป็นพี่อ้ายของบ่าวจรแหละเนาะ เพิ่นบอกสูตรมา ปรับสภาพดินสภาพน้ำ หดต้นมังต้นไม้เนาะ กำลังเริ่มแดงพี่น้องเอ้ย อันนี้ตัวหมักใหม่เนาะ นี่เริ่มเป็นแล้ว นี่ก็เริ่มยอแดงๆ แล้ว เพราะว่าเฮาหยอดตัวเก่าใส่น้ำเนาะ หยอดหัวเชื้อตัวเก่าใส่น้ำ หาก็ได้ 3 มื้อพี่น้องนี่เนาะ หมักได้ 3 มื้อ ตัวนี้สิเป็นซุมที่หมักไว้ก่อนเนาะ เริ่มแดงๆ เดี๋ยวก็ใช้งานได้เลยพี่น้อง นี่สิเป็นตัวเก่าเนาะ ตัวเก่าที่อ้ายเพิ่นให้มา มาผสม มาไว้หดต้นมงต้นไม้พี่น้องเอ้ย ไปหาเกือปลาต่อพี่น้องเอ้ย เริ่มค่ำละ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย มาแปลงบ่อปลาเฮาเนาะ แปลงบ่อปลาข้างบ่อปลาเฮา บ่าวจรก็หาก้นหญ้าพี่น้องเอ้ย ก้นเอาหัวหญ้าเนาะ มาใส่ มาขังรอบๆ บ่อปลาเฮา บ่ให้ปลามันบืนมันหยังเนาะ หญ้าใส่กันดินเจื่อนนะพี่น้องเอ้ย ปลาดุก ฝนตกใส่ดินไหลลงน้ำก็อยากขุ่นนะพี่น้องเอ้ย เนาะ หาขุดหญ้ามาขังไว้ ขังด้านขอบไว้ ตอนนั้นบ่าวจรบ่ได้ขัง โอ้ มันต่ำอีหลีพี่น้องเอ้ย ต่ำมาเพียงน้ำเลย เพราะฝนตกใส่พาน้ำมันไหลเนาะ น้ำมันไหลปลาก็เลยไปตามน้ำเลย ผาแหย่งก็ลุจึงปึงเลย โอ้ เสียดายปลาไป ไป เดี๋ยวเกลือปลาต่อ เอาหญ้ามาใส่แน่นแน่พี่น้อง เลี้ยงปลาดุกปลาเข็งพี่น้อง พอได้กินเนาะ พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ่ได้ค้ำได้ขายก็พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะ เอาแหนมาใส่พี่น้อง เอาแหนมาใส่แล้ว ฝนตกแล้วไหลไปตามน้ำเลยเนาะ บ่าวจรหาเก็บตามด้านขอบเนาะ ด้านขอบผาแหย่งอะไร เก็บมาตักมาใส่ใหม่ นี่ก็ป๊อเตอ ไปตามน้ำก็แม่นน้อยเนาะ ไหลไป เอามาให้มันขยายพันธุ์พี่น้องเอ้ย พวกแหนนี่ หอยก็กินได้พี่น้องเอ้ย พวกหอย หอยจูบ หอยนาเนาะ บ่าวจรเอาหอยนามาปล่อยใส่หอยขี้กระต่ายเลยพี่น้องเอ้ย มาปล่อยใส่พุ้นบ่อปลาเข็งพุ้นเนาะ บ่อนี้บ่ได้เอาหอยมาปล่อยใส่พี่น้อง เอาไว้เลี้ยงแหนนำเนาะ เลี้ยงแหนแล้วก็ได้หลายก็ไปให้หอยกินพี่น้อง ให้หอยอยู่บ่อนั่นกินเนาะ เกลือปลาดุกแล้วสิเกลือปลาเข็งต่อพี่น้อง บ่อปลาเข็งก็เอาหญ้ามาขังไว้พี่น้อง ขังบ่อนแถวใดมันต่ำเนาะ เวลาฝนตกน้ำมาเลย ทางนี้มันอยากต่ำพี่น้อง ก็เลยฝังท่อใส่ ฝังท่อใส่แล้วก็ เวลาเราเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังเนาะ ก็เปิดน้ำออกให้ไหลไปตามท่อ อันนี้เอามากั้นไว้ ขังไว้ให้มันสูงแน่พี่น้อง เพราะว่าด้านนี้มันต่ำเนาะ ทางนี้มันสูง ปลาก็เริ่มตัวใหญ่แล้ว หัวอาหารก็เริ่มเปลืองเลยพี่น้องเอ้ย ถุงหนึ่งนี่เกลือได้อยู่ประมาณ 3-4 มื้อเนาะ เกลือเช้าแลงเช้าแลง เพราะว่าเฮาบ่ได้เกลือแต่ปลาพี่น้อง เพราะเฮาเกลือกบนำเนาะ เกลือลูกกบนำ ลูกฮวกนำ ลูกฮวกก็เริ่มเป็นตีนแล้วพี่น้อง เริ่มเป็นตีน เริ่มตันหางแล้วเนาะ เริ่มสิเป็นตัวกบแล้ว ขังไว้ เอาหัวหญ้ามาใส่จั่งแน่นพี่น้อง เกลือลูกกบต่อ อึ๊บ ทางนั้น แหนที่เอามาใส่ใหม่ ขึ้นเต็มนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิขยายออกเนาะ สิเอาไปใส่บ่อปลาเข็ง คือบ่อกบนี่เอามาไว้ใส่ให้กบกินนำแน่พี่น้องเอ้ย กบก็กินคือกันเนาะ แหนนะ แหนแดงนี่ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาพี่น้องเอ้ย บ่าวจรผัดมักไปแบบนี้เนาะ มักเลี้ยงพี่น้องเอ้ย เลี้ยงกบเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแน่ก็ได้กินนำพี่น้องเอ้ย ยังสิคิดอยากเลี้ยงหอยพี่น้องเอ้ย ยังสิอยากเฮ็ดอีกบ่อหนึ่งเนาะ เฮ็ดบ่อเลี้ยงหอยเนาะ เฮ็ดเลี้ยงหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหาซื้อผ้ายางมาใส่เนาะ เฮ็ดบ่อเลี้ยงหอย สิเอาหอยเชอรี่มาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย บ่อกบบ่อปลาเฮาก็มีแล้วเนาะ ยังแต่บ่อหอยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปพอได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้บ่ซื้อเขาเนาะ โอ้ ขึ้นมากินแล้วลูกกบ เริ่มมา เริ่มเป็นกบตัวน้อยแล้วพี่น้อง มื้อหน้าเห็นเพิ่นเต้นเนาะ กบเริ่มเป็นตัวน้อยแล้ว กำลังตันหาง ขึ้นมากิน ขึ้นมากินหัวอาหาร เด้พี่น้อง กำลังเป็นตีนเนาะ ขึ้นมากินหัวอาหาร บางตัวก็เริ่มขึ้นไปนำเลยพี่น้อง เริ่มตันหางขึ้นไปนำเลยเนาะ ทีแรกบ่าวจรว่าสิหาซื้อได้พี่น้อง หาซื้อลูกกบเนาะ หาซื้อลูกกบมาจากฝั่งไทยเลยพี่น้อง เอามาปล่อยใส่ ก็เลยยามนี้มันก็ยามไฮ่ยามนาเนาะ ก็หากบ กบตามธรรมชาติแหละพี่น้อง กบนาเฮาเนี่ยเนาะ มาเลี้ยง หาส่อนลูกฮวก หาจับลูกฮวกมาปล่อยใส่ หลายโตอยู่เด้พี่น้อง บ่อนั่นกะ โอ้ พุ้นเนาะ บ่อตัวนั้นกะกำลังขึ้นมา แหนก็เริ่มหลายเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิตักแหนไปใส่บ่อปลาเข็ง ตัวใดเฮาเลี้ยงแหน เฮาสิบ่เอาหอยใส่เนาะ เฮาสิแยกไว้ต่างหากพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลี้ยงไว้พอได้เกลือหอยเนาะ พอได้ให้หอยกิน เหลือแต่ไล่งัวเข้าคอกพี่น้องบัดนี้เนาะ ทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวจรก็สิเมือก่อนพี่น้องเอ้ย เอา โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจรก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง